สวัสดีครับพี่น้องปองป้ายเมิร์สุขุสุขคนครับพี่น้องเมื่อนี้ให้พาทุกคนมาเมืองบรรยากาศการสัญจรยามเช้าๆอยู่แถวลาดพร้าวบางกะปิเด้อพี่น้องเด้อว่ารถมันสิติดขนาดไหนไปให้มาทุกคนไปเหมือนกัน บรรยากาศพี่น้องเวลานี้ แปดโมงสิบห้านาที รถเนี่ย ใครจะไปใช้เจอเสาก็ต้องทำมุขทำใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่พี่น้องทุกคนเมืองน้ำกันเด้อเมืองเมืองเมืองรถติดนี่แหละคือถนนลาดพร้าวพี่น้องที่ได้เห็นกันนะ ในข่าวที่ใช่ก็แล้วแต่ คนน่ะรถติดแอดแลดเลย ติดมันติดเลยมาเฮาหลังจากมาใส่ไป หลังจากมาใส่บาตรเสร็จเขาก็มาเห็นรถติด ทั้งรถ จักรรถใหญ่พี่น้อง
ก็รถคน
ไปไป ติดกันมาถึงในซอยเลยพี่น้องเอ้ย เมือง โอ้ดิ ในซอยยังติดมา ในซอยยังบ่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้วันพระก็มาหลายพี่น้อง ตลาด นี่ค่ะเน้นก็หลายหลาย
รองรองเท้า
พระ ปอเปียะเอาไหมปอเปียะ
โอ้ยขนม มีรองเท้าเพื่อนอีกแล้ว
น้ำน้ำน้ำในตลาด เช้านี้ ที่ลาดพร้าว ไปให้มันได้สองนาทีกัน รถกันหลายครับ ของขาย นี่มั้งอย่างพี่น้อง ในซอยนี่เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อจะไหนก็ ขอตัวละใส่บาตรก่อนพี่น้อง
แล้วรถเยอะน่าดูเลย